รอลั่นครับรอลั่น subarubrz นะครับชุดแต่ง Rocket Bunny ฮะ ของตรงของแต่งผมว่าต้องมีครึ่งล้านได้คันนี้ โคตรหล่อ นี่ผมข้อดีในการที่มาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะครับไม่ต้องไปเสียเวลาแต่งนะ เราแต่งให้แล้วเรียบร้อยครับผม ออกไปก็เอาไปขับหล่อๆครับผมเอาไปขับเอาไปขี่เอาไปบี้เอาไปมันได้เลยนะ อืมฟิตมง fitment นี่โคตรเป๊ะครับผม ลงตัวจัดนะผมบอกเลย สำหรับเจ้า brz คันนี้นะฮะ แต่งกำลังดีนะผมไม่เลอะเทอะนะฮะ สวยๆเลยผม ออกงานได้สบายครับผม ได้